107.25 MHz สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัล เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ รายการของเราก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ รับฟังได้นะคะทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ www.psu10725.net ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ รับชมได้นะคะทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ ก็มาพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ นั่นคือคุณอมรพรรณ พัทโร หัวหน้าสำนักงานบริหารสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณขวัญเนตร บุญยถาวรค่ะ เป็นนักวิชาการอุดมศึกษาสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงประเด็นของ OAR Kids Camp ครั้งที่ 7 นะคะ Young Creator ตัดต่อวิดีโอง่ายๆแบบมือโปรค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆค่ะของสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีค่ะนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะนะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะนะคะเราจะเจาะลึกไปถึงกิจกรรมนะคะ ครั้งที่ 7 ของเราค่ะนะคะ ก็อยากจะให้นะคะในส่วนของ คุณอมรพันธ์ค่ะนะคะได้แนะนำค่ะนะคะเล่าประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมค่ะ OAR Kids Camp ค่ะให้เราฟังหน่อยค่ะว่าเราจัดมาแล้วอะไรอย่างไรกี่ครั้งแล้วคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของกิจกรรม OAR Kids Camp เนี่ยนะคะ ก็เป็นภารกิจหนึ่งนะคะของสำนักวิทยาบริการที่อยู่ภายใต้
ค่ะ
วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของสำนักนะคะในการที่จะ
ค่ะ
เป็นอุทยานการเรียนรู้ตลอดชีวิตชั้นนำระดับชาติก็คือเรามีโมดูลในการจัดกิจกรรมอยู่หลายโมดูลนะคะอันนึงที่เป็นกิจกรรมที่เราทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็คือ
ค่ะ
รายการ Kids Camp นะคะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งเราจัดมาแล้ว 6 ครั้ง
ค่ะ
5 ครั้งนะคะแล้วครั้งที่ 6จะจัดเร็วๆนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
ที่จะมาประชาสัมพันธ์วันนี้ก็คือเป็นครั้งที่ 7 นะคะก็วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็คิดว่านอกจากสำนักวิทยาบริการเราจะมีห้องสมุดแล้วก็ฝ่ายเทคโน
อืม ค่ะ
ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วเนี่ยนะคะการที่จะเป็นอุทยานการเรียนรู้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีแค่ห้องสมุดกับฝ่ายเทคโนเท่านั้นเราก็จะมีแหล่งเรียนรู้มีความรู้ต่างๆที่จะสามารถส่งต่อไปยังตั้งแต่คนรุ่นใหญ่ผู้อาวุโสนะคะแล้วก็จนไปถึงเด็กๆได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่มาของการจัดคิดแคมป์นะคะ
ค่ะ
ก็ทุกครั้งที่เราจัดมาเนี่ยก็จะมีน้องๆนะคะตั้งแต่ป.3 ไล่ขึ้นมาเรื่อยเลย 4 5 6 จนถึงม .3 นะคะที่สนใจมาร่วมกิจกรรมกับเราก็
อืม ค่ะ
แต่ละรอบเนี่ยก็มีเด็กๆน้องๆมากันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่เราจะจัดครั้งก่อนครั้งที่ 7 ที่เราจะประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
อาทิตย์นี้ค่ะวันที่
ค่ะ
22 23 นะคะก็จะเป็นคิดแคมป์ที่ประกอบด้วยกิจกรรมย่อยๆ4รายการนะคะก็จะมีเรื่องของ
อืม
coding นะคะเรื่องของ
ค่ะ
Kid Chef นะคะแล้วก็
อืมค่ะ
Metaverse นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Game Hunter ก็คือ การพัฒนาทักษะของเด็กๆเนี่ยให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกจากห้องเรียนนะคะ
ค่ะ
ได้ มีโอกาสที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ใช่เฉพาะเพื่อนๆในห้องเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็มีทักษะการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นด้วย
ค่ะ
นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นที่มาของ OAR Kids Camp ของเราค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่จัดให้น้องๆหนูๆค่ะในช่วงของปิดภาคเรียนนะคะเด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมของเราเนี่ยตอนนี้ดำเนินการมานะคะอย่างที่เรียนกันไปว่าจะขึ้นครั้งที่7แล้วนะครั้งที่6กำลังจะมาถึงนะคะแล้วก็จะขึ้นเป็นครั้งที่7แล้วนะคะครั้งที่ผ่านมากิจกรรมของเราได้รับการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ ค่ะ
เราได้รับการตอบรับดีมากนะคะเด็กๆที่เข้าร่วมนะคะเราก็จะมีประเมินถามความคิดเห็นเขาว่า
อืมค่ะ
ที่เราจัดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเด็กๆก็จะชอบกันมาก
อืม ค่ะ
ด้วย สำนักวิทยาบริการเนี่ยเรามีทรัพยากรหลายอย่างที่จะเป็น
ค่ะ
ทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ
อืม
กิจกรรม ต่างๆนะคะเรามี mini theater ให้เด็กๆไปเรียนรู้กันเข้าไปดูหนังนะคะแล้วก็มีเรื่องของสตูดิโอที่จะให้เด็กๆเข้าไปฝึกด้วย
อา ค่ะ อืม
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยกิจกรรมหนึ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอก็คือห้องสมุดของเล่นนะคะเราก็จะมีของเล่นที่เป็น
ค่ะ
ของเล่นสร้างสรรค์นะคะสร้างจินตนาการนะคะเด็กๆก็จะชอบกันมากนะคะแล้วก็ผลการประเมินเนี่ยเด็กก็จะให้คะแนนเยอะมากค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เคยมาครั้งก่อนแล้วเขาก็ยังมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะนะเพราะว่าเรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่หรือว่าเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะมีให้เด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆมาที่นี่แล้วค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนอะคราวนี้เรามาดูถึงกิจกรรมกันบ้างค่ะครั้งที่7เรามีกิจกรรมอะไรน้องอุ๋ยนะคะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าเรามีกิจกรรมเด็ดๆอะไรรอเด็กๆอยู่บ้างคะน้องอุ๋ยคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
OAR Kids Camp ครั้งที่ 7 นะคะ ในครั้งนี้นะคะ มีชื่อแคมป์ว่า Young Creator ค่ะ
อืม
คือตัดต่อวิดีโอง่ายๆแบบมือโปรนะคะก็เราก็เชิญชวนน้องๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆที่มีความสนใจในด้านทาง Creator หรือว่า
อืม
Gen Alpha เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าใครอยากจะมาลองได้เป็นผู้ผลิตเองนะคะ ถ่ายเอง
อืม
ได้ลองกำกับเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ Kids Camp นี้ก็เปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสนใจในด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาได้เรียนรู้แคมป์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็จะได้ตัดต่อวิดีโอแบบมือโปรเลยเนาะ
ใช่ค่ะส่วนกิจกรรมเนี่ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายมากเลยที่ทางวิทยากรเซตไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้มีการอบรมในเรื่องของมุมมองภาพในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะด้วยวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเลยนะคะว่าการถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพเนี่ยปกติเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้มุมมองในการถ่ายแบบไหนบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะได้มาเรียนรู้กันในแคมป์นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีทีมวิทยากรนะคะ ที่จะให้แนะนำถึงการได้สร้าง story ด้วยนะคะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสนใจที่จะทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เรามีวิธีการใดหรือว่ากระบวนการใดบ้างนะคะ ที่จะสร้างเป็นคอนเทนต์ขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องๆได้เข้ามาเรียนรู้สถานที่จริงด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
เรียนรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์จริงด้วยจากพี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์นะคะ จากฝ่ายเทคโนของสำนักวิทยาบริการค่ะ
ค่ะรับรองว่าน้องๆจะได้สนุกแน่นอนนะคะก็สอนตั้งแต่ขั้นตอนแบบพื้นฐานเบสิกเลยนะคะจนกระทั่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะทำคอนเทนต์ของตัวเองได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เนื้อหาก็เหมาะกับน้องๆแน่นอนค่ะพวกเราได้ทำการบ้านกันไว้แล้วนะคะ
ค่ะ อา ค่ะเรารับสมัครเด็กอายุเท่าไรคะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
ขอเชิญชวนน้องที่อายุประมาณ 10-15 ปีค่ะที่มีความสนใจหรือว่า
อา ค่ะ
เด็กๆที่มีความสนใจจริงๆ แล้วก็มีพื้นฐานในเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้งานโทรศัพท์มือถือนะคะ
อืม ค่ะ
ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตรงที่หน้าเว็บสำนักวิทยาบริการค่ะ os.psu.ac.th นะคะ แล้วก็มีเป็นแบนเนอร์ Kids Camp นะคะ แล้วก็เลือก
ค่ะ
Kids Camp 7 ได้เลยค่ะ
อานะคะรับรองว่าเด็กๆสนุกสนานแน่นอนเลยนะคะพี่อีทขาคราวนี้เนี่ยนะคะในช่วงของการจัดกิจกรรมเราจัดมาแล้วนะคะจะขึ้น6ครั้งแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดกิจกรรมเนี่ยเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างและเราแก้ไขปัญหาอุปสรรคอย่างไรคะพี่อีทคะ
ปัญหาอุปสรรคอาจจะไม่เรียกว่าปัญหาอุปสรรคแต่มันก็จะติดขัดบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในบางเรื่อง
ค่ะ
บางทีเนี่ย สถานการณ์เรื่องของ เรื่องของ
อืม
เครื่องปรับอากาศที่บางทีก็หน้าร้อนมากเนี่ยก็จะเป็นปัญหานิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากเราก็จะมีกระบวนการในการที่จะ
อาใช่ ค่ะ
จัดการได้เราจะมีกิจกรรมที่พาน้องๆเนี่ยอยู่ภายในอาคารแล้วก็ออกมาด้านนอกอาคารด้วยนะคะ
ค่ะ
บางช่วงเวลาเนี่ยเราก็จะจัดการพาเด็กๆเนี่ยนะคะ นั่งรถรางนะคะ
อืม
ทัศนศึกษาภายในพื้นที่ของวิทยาเขตปัตตานีนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย ได้เจอกิจกรรมที่หลากหลายนะคะเขาก็จะ
ค่ะ
happy มากนะคะในการร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆก็เราจะมีอาหารนะคะที่จะ เตรียมไว้ให้น้องๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็
อืม
เราก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารฮาลาลให้เด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองที่เป็นมุสลิมนะคะสามารถส่งน้องๆมา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะคะและเรายังมีอาหารว่างอีกวันละ2มื้อให้น้องๆด้วยนะคะแล้วก็มีใบประกาศเกียรติบัตรนะคะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก็คือเด็กๆสมัยนี้เวลาไปทำกิจกรรมมาเนี่ยหรือว่าไปเรียนรู้อะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะได้สะสม
เก็บเป็นพอร์ตของเขา
ผลงานเอาไว้เป็น portfolio นะคะที่จะเอาไปใช้ในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็มั่นใจได้นะคะแล้วก็มีค่าบริการไหมคะพี่อีท
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของค่าลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
เรากำหนดเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยสนใจแล้วก็รีบสมัครโดยเร็วนะคะก็จะจ่ายในเรทที่ถูกกว่าปกติก็คือ
อืม ค่ะ
990 บาทนะคะตั้งแต่วันที่
24 เมษายน
24 จนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะน้องอุ๋ย
ถึงวันที่ 7เลยค่ะ เอ้ยวันที่ 24 เมษาเป็นต้นไปก็จะคิดในเรทราคาที่ 1,200 บาทค่ะ
ก็คือตั้งแต่นี้ไปเนี่ยถ้าสมัครจนถึง 24 เมษายนเนี่ยก็จะจ่ายแค่ 990 บาท
990
ค่ะแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็อีกหนึ่งราคาเพราะฉะนั้นสนใจก็ต้องรีบสมัครด่วนค่ะราคานี้เนี่ยมันรวมค่าอาหารอาหารกลางวันแล้วก็
ค่ะ ก็จะเป็น 1,200 บาทค่ะ ค่ะ ใช่ อาหารว่างค่ะ
ของว่างนะคะตลอดระยะเวลาที่น้องๆนะคะเข้าแคมป์อยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้น้องอุ๋ยบอกว่าเราจะมีกิจกรรมให้น้องๆถ่ายภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราถ่ายภาพทั้งในและนอกสถานที่ไหมคะน้องอุ๋ยเล่านิดนึงค่ะนะเผื่อน้องๆเขาสนใจ <chuckles> นะคะ
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
ตัวกิจกรรมนะคะที่เราเซตไว้ก็จะมีพี่ๆประจำกลุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับน้องๆทุกคนแน่นอนนะคะแล้วก็
ค่ะ
เราเนี่ยก็จะเซตกันให้เด็กๆเนี่ยค่ะตอนแรกก็เรียนก่อนในเรื่องของการถ่ายภาพมุมมองอะไรต่างๆใช่ไหมคะจากนั้นเราก็มาได้ลองเรียนรู้การใช้อุปกรณ์จริงค่ะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรในการใช้งานบ้างต้องถ่ายยังไงบ้างนะคะมีเทคนิคโดยตรงนะคะจากทิปจากพี่ๆที่เป็นมืออาชีพเข้ามาแนะนำเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็นำ พาน้องเด็กๆนะคะไปถ่ายในสถานที่จริงก็เราจะ set story ไว้เป็นในห้องสมุดค่ะชื่อเรื่องเป็นของแง้มๆนิดนึงนะคะคือเป็นฮีโร่ของห้องสมุดนะคะ
อืม ค่ะ อาค่ะ
ดังนั้นนะคะพื้นที่ในการถ่ายทำค่ะก็จะเป็นพื้นที่ภายในห้องสมุดนะคะที่มีพี่ๆควบคุมดูแลนะคะแต่ว่าก็ปล่อยให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอย่างอิสระแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
คือก็คือฮีโร่ในห้องสมุดแต่ว่าเราให้เด็กๆเขาคิดสร้างสรรค์เอง
ใช่ค่ะ
วางพล็อตเรื่องเองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะก็น่าสนุกแน่นอนเลยนะคะสำหรับกิจกรรมของ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆอะนะคะพี่อีทคะเรามีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้างแล้วก็มีการสร้างบรรยากาศนะคะที่สนุกสนานในค่ายนี้ให้กับเด็กอย่างไรบ้างคะตอนนี้คะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของทีมงานนะคะ เราก็จะมีทีมที่จะเป็นคล้ายๆกับทีมสันทนาการนะคะที่เขาจะช่วยให้ละลายพฤติกรรมเด็กๆก่อนเด็กๆอาจจะมาจากหลายที่นะคะ
ค่ะ
ไม่รู้จักกันมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีทีมที่
ค่ะ
จะทำกิจกรรมสันทนาการให้เด็กๆก่อนด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆมาแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ที่จะรู้จักกับเพื่อนนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันสื่อสารกันนะคะ
ค่ะ
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเด็กๆรุ่นนี้ก็จะเข้ากันได้ง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะเตรียมกิจกรรมที่จะให้เขาละลายพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะ
อืม
ก็มันก็จะทำให้การร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยน่าจะสะดวกราบรื่นขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมก็จะมีเรื่องของสวัสดิการที่จะเตรียมความพร้อมไว้ให้น้องๆทุกคนนะคะ ทั้งของเล่นถ้าเขาเบื่อนะคะ เราก็จะมีมุมที่เป็นของเล่นเอาไว้ด้วยเผื่อว่าบางคนอาจจะ
ค่ะ
เด็กเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีของเล่นไว้ให้เขาเล่นได้ แล้วก็ในส่วนของการจัดกลุ่มนะคะ
ค่ะ
เราก็จะให้พี่เนี่ยช่วยน้องด้วย แล้วเราก็จะมีทีมวิทยากรที่จะ
ค่ะ
กำกับประจำกลุ่มเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนมีปัญหาก็จะมีพี่ๆที่จะอยู่ในกลุ่มคอยดูแลให้อย่างดี
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราก็ดูอายุแล้วน่าจะแตกต่างกันมากเหมือนกันนะ10-15ปีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีการแบ่งกลุ่มยังไงคะน้องอุ๋ยค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เราเซตไว้ถ้าเกิดว่าเด็กๆมากันประมาณ30คนเนี่ยนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น5กลุ่มค่ะกลุ่มละ6คน
ค่ะ อืม แต่ว่าคละๆกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคละกันค่ะก็จะมีทีมงานคอยประกบอยู่แล้วค่ะแล้วก็เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนดูแลกันอย่างทั่วถึงอยู่แล้วค่ะก็มีพี่ๆทั้งฝ่ายเทคโนเนี่ยก็จะแยกไปเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะเหมือนเป็นพี่
ค่ะ
staff พี่เลี้ยงประจำกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆฝ่ายห้องสมุดที่คอยมาดูแล take care ในเรื่องการสันทนาการดูแลกิจกรรมต่างๆคอยช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงค่ะนอกจากที่เราจะลงไปพื้นที่ไปถ่ายทำแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็จะมีกิจกรรมที่พอเมื่อหลังจากถ่ายทำแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ process ของหลังจากการถ่ายทำเนี่ยก็จะมีการตัดต่อเป็นคลิปสั้นขึ้นมา
อืม
อันนี้แหละค่ะเราก็จะลงได้ปฏิบัติการในห้องแลบใช่ไหมคะคือเป็นห้องคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ อา
30 เครื่องค่ะชั้นตรงบริเวณชั้น3ของสำนักวิทยาบริการด้วยค่ะ
อา ค่ะค่ะก็คือเราตั้งไว้ว่าเราจะรับ30คนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
1คนต่อ1เครื่องเลยใช่ไหมคะเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะเพราะฉะนั้นก็เด็กๆก็จะได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบเออนะเป็นของตัว
ใช่ค่ะ ใช่
เต็มที่
เองนะเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะเต็มที่ค่ะ
ก็น่าจะสนุกเลยทีเดียวนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะพี่อีทขาในส่วนของการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Kids Camp ค่ะ
ค่ะ
นะเราคิดว่าจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างที่เขานำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้คะพี่อีทคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกอะนะคะวัตถุประสงค์ของเราก็คือเราอยากให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะนวัตกรรมเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ก้าวไปข้างหน้าแล้วเขายังไม่มีโอกาสเรียนในห้องเรียนอะนะคะอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมนะคะ เด็กๆก็จะมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กับกิจกรรมที่เราจัดนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ไปพอกลับไปถึงห้องเรียนเนี่ยก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ใน
ค่ะ
ห้องเรียนต่อได้ด้วยนะคะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้เรียนคอมพิวเตอร์เรียน
ค่ะ
coding เรียนเทคโนโลยีที่เป็นใหม่ๆที่ก้าวหน้าเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้ที่เด็กๆจะได้จากการเรียนกับพวกเราอยู่กับพวกเราแล้วก็เอาไปใช้ต่อในห้องเรียนนะคะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราคิดว่าการที่เด็กมาแล้วได้ทำกิจกรรมกับเราได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนที่มาจากโรงเรียนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่ มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เรียนรู้ที่
ค่ะ
จะช่วยเหลือกันที่จะอยู่ด้วยกันนะคะก็จะทำให้เขาอาจจะมีมุมมองที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีทัศนคติที่ดีต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ กิจกรรมสันทนาการที่เราจัดไว้นะคะ เรื่องของของเล่นต่างๆ เรามีพวกเลโก้อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็น กิจกรรมเสริม เรามีตัวคิดโซนอยู่นะคะ ก็
ค่ะ
เด็กๆที่มาร่วมถ้าช่วงไหนพักอะไรเนี่ย ก็จะไปร่วมกิจกรรมพวกนี้ได้
ค่ะ
เขาก็จะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และก็จินตนาการค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็ถามพี่อีทต่อเลยนะคะว่า
ค่ะ
ในส่วนของสำนักวิทยาบริการค่ะเรามีแผนหรือว่ามีวิสัยทัศน์ในการพัฒนากิจกรรม Kids Camp ของเด็กๆอย่างไรต่อไปในอนาคตคะพี่อีทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของ Kids Camp เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ภายใต้OAR Academy นะคะซึ่งเป็นภารกิจที่อยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของสำนักวิทยาบริการที่จะก้าวไปสู่การเป็นอุทยานการเรียนรู้ตลอดชีวิตชั้นนำระดับชาตินะคะ
อาค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะมี เราเรียกว่าเป็นโมดูลต่างๆนะคะ 13 โมดูลในสำนักวิทยาบริการที่จะ
ค่ะ
ส่งต่อไปให้กับผู้ใช้บริการตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเลยจนไปถึงผู้สูงอายุนะคะ เรามีมุม
ค่ะ
Human Book นะคะ เรามี Language Corner นะคะ
ค่ะ
เรามี สตูดิโอต่างๆ
อืม
ทั้งสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะ เรามีEnergy Park นะคะ เรามีอุทยานการเรียนรู้ที่เป็นเรื่องของพลังงานด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ สำนักก็จะเอามา ให้มันเป็น
ดีไซน์เหรอคะเอามาดีไซน์
ใช่ค่ะให้เป็นดีไซน์เป็นกิจกรรมที่จะ
ค่ะ
จัดแล้วก็ให้ส่งต่อให้กับเด็กๆที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ค่ะ
อืม ค่ะนะจะมีอะไรน่าสนุกมากมายนะคะจากสำนักวิทยาบริการนะคะก็โปรดติดตามตอนต่อไปแต่ว่าตอนนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยนะพี่อีทเชิญชวนนิดนึงค่ะฝากถึงเด็กๆผู้ปกครองค่ะให้มาสมัครในโครงการของเรากับพี่อีทคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็
ค่ะ
ก็ในนามของสำนักวิทยาบริการนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทั้งผู้ปกครองนะคะที่มีลูกๆอยู่นะคะ หากสนใจเนี่ยก็เข้ามาดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะแล้วก็สมัครให้กับลูกๆของท่านนะคะ
ค่ะ
หรือว่าน้องๆที่ท่องเว็บแล้วเนี่ยมาเจอเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ลองเข้าไปดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจประชาสัมพันธ์ขึ้นบนหน้าจอหน้าเว็บไซต์ของสำนักอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็รีบสมัครเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเต็มซะก่อนค่ะ
ค่ะน้องอุ๋ยนะคะให้เชิญชวนนิดนึงแล้วก็บอกรายละเอียดค่ะการรับสมัครแล้วก็ช่องทางการรับสมัครค่ะน้องอุ๋ยคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
สามารถสมัครนะคะได้ที่หรือว่า เว็บไซต์นะคะ os.psu.ac.th นะคะ /kidcamp นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ของทางสำนักวิทยาบริการก็ได้นะคะ oar.psu นะคะที่ Facebook ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปสมัครได้เลยนะคะ ภายในเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกนะคะ ก็คือจะเป็น Kid Camp 7 นะคะ ก็กดสมัคร Kid Camp 7 ได้เลยนะคะก็จะมีถ้าเกิดว่าคนไหนที่
ค่ะ
กรอกฟอร์มเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายชื่อปรากฏนะคะ
อืม
ว่าได้กรอกฟอร์มเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ Kid Camp 7 Young Creator นะคะ ตัดต่อวิดีโอง่ายๆแบบมือโปรค่ะ ก็เชิญชวนน้องๆทุกท่านค่ะ
เอาล่ะ
พี่เพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนะคะ หรือว่ามีเข้าไปกรอกไม่ได้แล้วมีปัญหานะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่สำนักวิทยาบริการเบอร์โทรนะคะ 073-331-300 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์โทรของพี่อีทเองนะคะ 0887837040 ค่ะ
ค่ะนะก็ฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะแล้วก็น้องๆหนูๆค่ะที่สนใจอาจจะมีหลายๆคนเลยพี่อีทที่เขาแบบหากิจกรรมนะคะในช่วงของการปิดภาคเรียนค่ะรับรองว่าแคมป์ของสำนักวิทยาบริการค่ะนะคะครั้งที่7ค่ะ Kids Camp นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับน้องๆนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจนะคะเรื่องของ Creator ตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆแบบมือโปรนะก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะน้องๆสมัครมาตามช่องทางนะที่พี่อีทแล้วก็น้องอุ๋ยนะคะได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้รับสมัครถึงวันไหนนะคะเน้นย้ำค่ะน้องอุ๋ย
ก็จนถึงวันที่
ค่ะ
5 เลยค่ะ ก่อนที่วัน
ค่ะ
ก่อนจัดกิจกรรม
แคมป์ก่อนกัดกิจกรรมเลยค่ะ
ก่อนจัดกิจกรรมนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ารับ สมัครวันนี้จนถึงวันที่
24 เมษา
24 เมษายนนะคะวันศุกร์นี้ก็จะได้รับ
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษก็คือ
990 บาท
990 บาทนะคะ990 บาทก็คือรวมค่าอาหารกลางวัน
อาหารว่าง
นะ กลางวันเนี่ย
2 มื้อค่ะ
2วัน นะคะ 2มื้อแล้วก็มีอาหารว่างวัน 4มื้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคานี้ย่อมเยาเป็นกันเองเลยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่จะให้น้องๆหนูๆค่ะได้ใช้ประโยชน์นะคะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงของการปิดภาคเรียนด้วยก็เป็นโครงการดีๆนะคะจากสำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานีค่ะนะคะเป็นแคมป์ครั้งที่7แล้วนะคะครั้งที่8ครั้งที่9เราก็ต้อง
4 มื้อ ค่ะ จะมีตามมา
ติดตามตอนต่อไปค่ะนะคะว่าจะมีชื่อตอนว่าอย่างไรนะคะพี่อีทเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะในรายการที่นี่มอแล้วก็รายการอื่นๆนะคะของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะนะวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านค่ะพี่อีทนะคุณอมรพันธ์พัทโรค่ะหัวหน้าสำนักงานบริหารสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องอุ๋ยด้วยนะคะคุณขวัญเนตรปุญญถาวรนักวิชาการอุดมศึกษาสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เวลาของรายการที่นี่มอหมดลงแล้วค่ะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านก็ขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมือง